วันนี้กลับมาพบกับ Ford Next Gen Ranger นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้สไตล์ออฟโรดเลยต้องบอกว่าคันนี้จัดเต็มนะคะสำหรับด้านหน้ามาพร้อมกับชุดหน้า Raptor นะคะ กระจังหน้าใหญ่ๆ เท่ๆ แบบนี้เลย FORD นะคะ ชายกันชนนะคะ ก็เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลย ไฟหน้านะคะก็หล่อเท่แบบลงตัวเลย แล้วก็ด้านข้างมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อของตัวงาน Raptor เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ยกให้อยู่ที่ 2 นิ้วนะ เปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนก Profender ค่ะ และคันนี้นะคะต้องบอกว่าแม็กจัดเต็มมากๆ เป็นแม็กขอบ 22 นั่นเองค่ะ จับคู่กับยางแอมไทนะคะ 33คูณ12.5 R 22 นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะต้องบอกว่า ด้านบนนะคะจะมาพร้อมกับ roll bar เหล็กของตัว Hamer นะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการตั้งแคมป์นะคะ ต้องบอกว่าระบบมาเต็มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ พับเก็บได้เนาะ ค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะยังมาพร้อมไฟถอยนะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ แบบ LED เต็มระบบเลย แล้วก็ฝาปิดท้ายนะคะ ติดตั้งเป็นกาบฝาท้ายนะคะ FORD ค่ะ ชายกันชนด้านล่างเป็นของ Hamer นะคะ มาพร้อมไฟถอยด้านล่าง แล้วก็เป็นห่วงของตัว Hamer ด้วย มาพร้อมกับตัวลากเรือด้วยนะคะต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าจัดแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยค่ะ ช่วงล่างนะคะ ก็ยกสูงเท่ๆแบบนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบสไตล์การออฟโรดนะคะตั้งแคมป์หรืออยากได้รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถโทรหาออยได้เลยค่ะ 0915036932 นะคะ หรือว่าจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หาออยได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับออยด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ